พระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ท่านได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ หนึ่งล้านบาทเพื่อมาบูรณะ พระอุโบสถวัดเทวราชกุญชร และผมได้ ถวายใบอนุโมทนาบัตรแด่พระองค์ท่านด้วย ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อ พระพุทธรูปว่า พระพุทธเทวราชปฏิมากร เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุกฤษ ท่านผู้หญิงมนทินี มงคลนาวิน และคณะกรรมการร่วมกับ พระศรีวชิระโมรี เจ้าวาดวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร รับพระบัญชาให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ได้ดำเนินการบูรณะพระอุโบสถ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่าบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนบาท ถ้วนพระอุโบสถนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง